สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องกุ๊กอีกแล้วนะคะ ของกาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะ สาขาหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ เรามีรถเข้าใหม่นะคะ มานำเสนอทั้ง 3 รุ่น 3 ยี่ห้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คันแรกนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ Mega Cab ปี 64 ค่ะ คันนี้กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวค่ะ ไฟตานะคะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์ค่ะ มีโครเมียม ตัดนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกค่ะ รถคันนี้เราเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กให้พร้อมทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นหน้ายางขอบ 18 ค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ กระจกมองข้างนะคะก็จะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายโฉมใหม่นะคะ คันนี้นะคะเราจะมีไฟดวงที่ 3 นะคะ เป็นระบบ safety ป้องกันมองเห็นได้เด่นชัดนะคะ รถคันนี้เหมาะสมกับทุกอาชีพนะคะ เปิด cab ได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ รถคันนี้ถือว่าใช้งานมาน้อยมากเลยค่ะเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากเลยค่ะ ใช้งานมาแค่ 22,000 กิโลนะคะเบาะภายในก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ สีเทาตัดกับสีดำนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นระบบ 5 speed ค่ะ 6 กับเกียร์ถอยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 64 ค่ะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ หน้าเดิมเครื่องเดิมค่ะ ออกรถที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเรานะคะ รับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าทุกคันนะคะ การันตี 1 ปีค่ะ ไม่มีรถชนหนักชนเบาน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ก่อนจะมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เราจะมีการเปลี่ยนของเหลว เปลี่ยนแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องกรองให้ใหม่นะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ 550,000 บาทค่ะ ผ่อนงวดเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาว 0% ค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Isuzu All New นะคะ D-Max Space Cab เครื่อง 1.9 ดีเซล Blue Power ค่ะ รถคันนี้จะเป็นรถยนต์ปี 62 นะคะ สีเทาค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาเข้ากับสีตัวรถเลยค่ะ รถคันนี้เราก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ยางก็จะเป็นยางขอบ 18 เหมือนกันค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ เปลี่ยนยางใหม่แม็กใหม่พร้อมใช้งานนะคะ หูกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทาสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเกษตรกรขายของออนไลน์ ค้าขายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ด้านหลังนะคะของเราจะเป็นค้ำท้ายไทเทนะคะ แต่งให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปใช้จ่ายเสียเงินเพิ่มเติมในการแต่งรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถนะคะ คันนี้ก็ใช้งานมาน้อยค่ะ ใช้งานมาแค่ 76,000 กิโล รถคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำค่ะ ข้างในนะคะ ข้างในก็จะนั่ง สะดวกสบายไม่ปวดหลังไม่ปวดเอวนะคะ นั่งสบายเบาะนุ่มค่ะบังแดดนะคะ ยังไม่แกะพลาสติกเลย ถือว่าใหม่มากเลยค่ะ รถคันนี้เปิดแคปได้นะคะ กว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Isuzu All New D-Max Space Cab นะคะ เครื่อง 1.9 Blue Power ค่ะ เป็นรถปี 62 ค่ะ รถคันนี้ขายอยู่ที่ 540,000 บาทนะคะ เรามีส่วนลดให้เลยทันที 30,000 บาทค่ะ เหลือจัดไฟแนนซ์เพียง 510,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจะผ่อนงวดเริ่มต้นที่ 8,000 บาทค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ ของแถมไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ พรบนะคะ ค่าตรวจโอนค่าดำเนินการฟรีทุกอย่างค่ะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับเราได้นะคะ ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ เรามีจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปชม คันสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Revo Smart Cab Z Edition J เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี 62 ค่ะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ รถคันนี้มีไฟตัดหมอกให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ คันนี้แต่งแม็กแต่งยางมาสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็น ยางขอบ 18 เหมือนกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวทับทิมที่ด้านข้างนะคะ ภายนอกนะคะโฉบเฉี่ยวนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานหรือว่า วัยรุ่นแต่งซิ่งนะคะ ประหยัดน้ำมัน คันนี้คือพร้อมใช้งานลูกค้าไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มเติมหรือว่าไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารภายในกว้างขวางมากนะคะ เบาะแคบด้านหลังยังไม่ได้แกะพลาสติกถือว่าใหม่มากเลยค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ จอ LED นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ระบายความร้อนได้อย่างดีค่ะ นั่งสะดวกสบายค่ะ ไม่ปวดหลังนะคะ เดินทางไกลก็สะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Revo เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะคะ หน้าเดิมเครื่องเดิม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยชนหนักชนเบา ออกรถที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียง ดูรถไม่เป็นก็ออกรถได้ค่ะ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าทุกคันนะคะ 1 ปีค่ะ เราจะขายอยู่ที่ 540,000 บาท แต่เราลดให้ทันที 30,000 บาทค่ะ เหลือจัดไฟแนนซ์ 510,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนงวดเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนเน้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพทุกวัยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเราก็มีของแถมมาให้เช่นเคยค่ะ ประกันภัยชั้น 1 พ.ร.บ. นะคะ ลูกค้าดาวเพียง 0% ค่ะ ก่อนเราจะมอบรถให้กับคุณลูกค้าทุกคันเราจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบความเย็นความร้อนให้ทั้งรอบคันเลยค่ะสำหรับ 3 คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชอบคันไหนก็อย่าลืม inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะ เบอร์ติดต่อของเรานะคะ 0898622047 ผู้จัดการ 1 ค่ะสำหรับเซลล์กุ๊ก 0949161466 และอีกเบอร์นะคะ เป็นเบอร์ประจำสาขาหนึ่งของเรา 0945309173 สำหรับวันนี้น้องกุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเอารุ่นไหนมาให้ชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ